โอเค โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยเราได้หรือมันได้เหรอโอ้ my god เราอยู่ทั้งทีมแต่มันได้เต่าบ้าไปแล้ว โอ้กาเวียโอ้ชีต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 โอ้ my god แหมฝืนจะไปฝืนดังทีไรเสียงทุกที โอเคโอเค สวยเบิร์ดย่ำย่ำย่ำโอ้โหพี่เลงอย่างเหนื่อยอะบอกเลยจังหวะเมื่อกี้ห้าห้าสิบสามสิบสามสิบสามสิบยี่สิบยี่สิบ สวยสวย ใช่เราได้เราได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหสุดยอดว่ะลากี้เออเวจจี้สุดยอดเลย <laughs> ใช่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  โอเคโอเคสวยสวยครับ มันตัดสิน โอเคโอเคโอเค เฮ้ยได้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 เอ้ยได้เฉยได้เฉยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย ว่าโอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยอย่าห้าวเลือดน้อยอย่าห้าวเปมเปมกันให้อยู่โอเค bye bye very good ไม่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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าห้าวมะนาวแพงอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวมะนาวแพงเอาได้นะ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 จะวัดเอาไม้บรรทัดมาสวยครับผมโอ้ของจริง เลยเอาเลยเออลูคาริโออยู่ไหนแล้วไงเออเออเอออยู่ไหนคิดว่ากลัวเหรอฮะฮะฮะคิดว่ากลัวเหรอคิดว่าคิดว่ากลัวเหรอใส่เดียวได้หมดอ่ะใส่เดียวได้หมดอ่ะถึงไม่ใช่ผู้หญิงแต่ก็ใส่สายเดียวได้นะครับเกี่ยวไหม ไปสวยเก็บหมดโอ้ very good FallDy เอ้ยมันเหลือจุ๊จุ๊จุ๊กบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโลตอมห้าสิบโลตอมโลตอมโลตอมห้าสิบโลตอมห้าสิบ โลตอมโลตอมโลตอมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันรู้ละมันรู้ละมันรู้ละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากลากโลตอมมาตี <laughs> ลากโลตอมมาตี <laughs> อ่ะตีเองตีเอง <laughs> สวยสวย อีกแล้ว แม่งอยู่ไหนแม่งเลยแล้วกัน ฮ่าฮ่าไอ้เชี่ยเต่ากบน้ำมันจะตายมันไม่ตายโอ้โห เฮ้ยได้เอาเอาเอาได้ได้เฉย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 อะไรกันนี้ เอ้ยเอ้ยไม่ทันละไม่ทันละโอเคโอเคโอเคสวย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  อันเอ้ยมีเขาคนนั้นเป็นไอดอลโอ้ my god โอ้มีเขาคนนั้นเป็นไอดอลไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มีเขาคนนั้นเป็นไอดอลมีมีเขาคนนั้นเป็นไอดอลโอ้ my god เออเออเออ เออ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 มีเขาคนนั้นเป็นไอดอลเออสวยโอ้โอ้โอ้ดันก่อนดันสักหนึ่งทีแล้วดังโอ้ โอ้โห เอาพอได้แต้มพอได้แต้มแล้วก็แล้วก็แล้วก็ดังโอ้แล้วก็เคลียร์คลิปอีกตัวแล้วก็ดังไอ้ดังดังดังสกอร์ชิวสกอร์ชิวเด้งสิเออดังโอ้ถอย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 โอ้ my god ห้าสิบละใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ฮึบเออสวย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 เราได้เราได้แอบสอตายด้วยแอบสอตายด้วยสวยสวยยาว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 โอเค สวยสวยโอ้โหเยี่ยมเลยทุกคนเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยทุกคนทำดีมากสรุปคือเราดวงดีไงเกมนี้เราชนะเพราะดวงดีก็ดวงเป็นความสามารถอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็บอกได้ว่าเราเก่ง เออใช่ ขอกูดังหน่อย <laughs> โอ้เดินไปไม่ถึงแป้นโอ้โหนี่ขนาดกด โอเคโอเคโอ้ยฝ่าย position เสียอยู่เสียอยู่เสียอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโรตอมมันไม่ได้มีผลกับเกมมากเราแค่มาฆ่าโรตอมใหม่ทีหลัง ฮึบ ฮึบ ฮึบสวยสวย โอ้ยไม่ถึงจะได้ โอเคไอเชี่ยทารถเฟรมดักพี่อยู่ นี่แน่ หลบหลบจูแบบ pro player จูแบบ pro โจ player จูจูแบบ pro player <laughs> สวย เอาเดทางไหนทางไหนทางไหนฮึบ <laughs> สวย <laughs> สวยโอ้ เออ โอเค โอเค โอ โอเคโอเคไม่เป็นไรทุกคนใจเย็น ช่วยเบิร์ดก่อนเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดหนีทางนี้หน่อย ฮึบ ได้ได้ได้เรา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 ได้สวยสวย แมมมอนมันเล่นแปลกๆ โอเคเอาดิเอาดิเออโอ้โหหายในพริบตาหายในพริบตาสวยครับ โอเค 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 โอเคสวย ฮึบสวยสวยสวยโอ้ ฮึบ โอเคโอเค ฮึบโอเคสวยสวยโอ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวขอเถอะขอเถอะ อ้าว อ้าวสวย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  ย่ำอ่าไอ้นี่นี่เต่าล่างเต่าล่าง ฮึบสวยยากหน่อยเพื่อนยากหน่อย damage เราแรงกว่าเยอะ คาแม็กอยู่ไหนโอเคอันนี้ต้องยอมว่ะ ฮึบอืมสวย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  ฮึบโอ้โหโอเคโอเคโอ้โหเกือบตายกันนะเนี่ยใส่มันชอบลึก เย้ยแล้วทำไมกลายเป็นตูล่ะเนี่ยโอ้ยเกือบไปโอ้เกือบตาย โอ้ยากเลยยากเลย ฮึบนี่ไงภูมิเออสวยนั่นแหละเยี่ยมเป็นดวงอยู่ที่เดิมเฮ้ยปลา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 เราปลาเรา หรือเปล่า นี่ไง ฮึบ โอเค รู้อยู่รู้อยู่ดูออกดูออกดูดูออกอยู่ โอเคสวยสวย ฮึบสวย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  สวย สวย สวยโอเคสวยนั่นแหละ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  โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมคาแม็กมันเลือดเยอะมากเลยเฮ้ยคาแม็กแต้มมันเยอะเฮ้ยพลาดนะเนี่ยสวยสวยเฮ้ย เฮ้ยอีกฝ่ายโอ้ position อีกฝ่ายเสียจัดเลยเฮ้ยเล่นได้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 โอ้โหเล่นได้จัดเลย ฮึบนั่นละสวยโอเคสวยดีนับ timing ไอ้นั่นอยู่ไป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 สวย ชุบ สวยเออ สวยโหสุดจัดคิตตี้ยังสุดอ่ะโอ้ เดี๋ยวเราลงเดี๋ยวเราเราลงล่างเลยหืมหืม หืม ฮึบชุบโอเคสวยโอเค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 ไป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  โอเคโอเคโอเคกลับมาละกลับมาละกลับมาละ โอ้มันเล่นง่ายอยู่นะเนี่ย เออมันเล่นง่ายเลยล่ะไอ้เชี่ยเล่นง่ายเลยอะ เออมันโกงไปปะเนี่ยไอ้เชี่ยโกงเกินโอ้โหแรงเฮ้ยแรงไป โอเคเนี่ยโอ้โหลูคาริโอลูคาริโอฮัลโหลลูคาริโอบ้าบอ บ้าบอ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  บ้าบอบ้าบอ บ้าบอบ้าบอบ้าบอสามตัวโอ้บ้าบอมากบ้าบอมากโอ้บ้าบอมากโอ้ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยให้ตายสิ เฮ้ยมันเอามันเอาเลย ชูสวยไปแล้ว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 สวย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 เอาเดเอาเดเอาเดเออเออเออ เออโอ๊ยโอ๊ยตายเลย เออไอตัวบางจังวะ buddy barrier ที่ไอ้ที่มันต้องใช้ buddy barrier ไอ้บาง กาช้อมหมด skill แล้วเราสู้ได้นะ เนี่ยตัวเรามันเก่งมากเลยขนาดเป็นกาช้อมเป็นตัวแท้งนะเราเป็นตัวเราก็เป็นเราเป็นตัว attack แหละจำมา จำมาจำมารออยู่ทุกคนรออยู่จำมา จำมา <laughs> รออยู่แล้วรออยู่แล้วสวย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  โอเคเรา warp กลับบ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้เราต้องการมาเติมอันนี้ก่อน โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยสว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 ยไม่ตายขนาดนั้นถ้าเกิดว่าเราไอ้นี่ขาไม่ได้ตายขนาดนั้น โอเค โอเค เอาเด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 ยิงสู้เหรอยิงสู้เหรอ อ๋อมียิงสู้ด้วยโอ้โหเกิน
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ